ด้าอยากจะบอกทุกคนว่าโครงการ Have You Listen ของด้าเนี่ย ด้าได้ก่อตั้งขึ้นมาก่อนที่จะไปเข้าพบกรมสุขภาพจิต และมันเป็นเสียงของหัวใจของด้าที่ด้าอยากทำจริง ๆ เพราะด้ามีประสบการณ์เรื่องสุขภาพจิตจริง ๆ และด้าอยากสานต่อโครงการนี้ ให้ทุกคนได้รู้ว่าเสียงของทุกคนสำคัญ และด้าจะฟังเสียงของทุกคน และด้าก็จะทำโครงการของด้านี้ต่อไปค่ะ
ค่ะ
จะทำให้ดีถึงที่สุด และด้าอยากจะบอกนะคะว่าไม่ว่าเสียงหรือความคิดเห็นของคุณจะเป็นอะไรด้าพร้อมรับฟังค่ะ เพราะว่า I will listen to you
ขออนุญาตท้วงติงเรื่องของคำว่าปลดหรือปลดฟ้าผ่า จริงๆแล้วทางกรมสุขภาพจิตเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้แต่งตั้งอะไรอย่างเป็นทางการเลย เป็นการแต่เพียงว่าเราไปพูดคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็อยากจะดูซิว่าจะมีอะไรที่สานต่อกันได้ เพราะว่าอแมนด้าพูดเสมอ ตั้งแต่รู้จักอแมนด้ามา ก็ได้มารู้เรื่องราวของชีวิตเขา เยอะมาก ก็เลยรู้ว่าอ๋อ เพราะเหตุนี้เองเขามีแรงบันดาลใจของเขา เขาผจญกับอะไรมา เขารู้ปัญหาอะไรมา เพราะมันเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง ครอบครัวของเขา เขาทำจริง พอเราเห็นอย่างนี้ปั๊บ จากการที่รับฟังเฉยๆ ก็กลายเป็นอิน พออินขึ้นมาก็บอกว่าด้าด้าเราทำกันเองไม่ได้นะลูก เรื่องพวกนี้มันจะต้องเป็นเรื่องที่ ถูกที่ถูกทางแล้วก็ถูกหลักวิชาการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็จึงเป็นการนำพาไปที่เราไปปรึกษากับทางกรมสุขภาพจิตนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้แต่งตั้งอะไรเป็นทางการ ทางกองก็ยังไม่ได้รับหนังสือแต่งตั้งอะไรค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราต้องมองทุกอย่างให้เป็น positive เราจะเอาเรื่อง negative มาเป็นเรื่อง negative มันไม่ได้ค่ะ เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เราก็ใช้เสียงของเราที่มันดังขึ้น คนอาจจะเห็นเราเพิ่มขึ้น นี่คือสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยเห็นโครงการของด้ามากขึ้นด้วยนะคะ Have you listen ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ และด้าเนี่ยจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
จุดยืนของหนูอะ
ก็ประชาธิปไตยความเท่าเทียมของมนุษยชน ซึ่งด้าคิดว่ามันก็เป็นหลักการของความเป็นมนุษย์ของทุกคนนะคะ
ค่ะ